เหรียญ1 บาทที่หลายๆท่านได้จากเงินทอน ส่วนมากแล้วไม่ค่อยจะได้นำออก ไปใช้ เนื่องด้วยมูลค่าของเหรียญ อันน้อยนิด แต่ลองหยิบเหรียญทุกท่านขึ้นมาดูสิครับ เหรียญของท่านอาจจะมีราคาถึง 1,000 บาท เป็นเหรียญ1 บาทสีเงิน จับเหรียญขึ้นมาแล้วหมุน สังเกตดูสิครับว่าเป็นเหรียญแบบพระเศียรขวางหรือพระเศียรตรงหรือไม่ ซึ่งตามปกติแล้วเหรียญ1 บาทจะเป็นแบบพระเศียรสลับหรือทางด้านหัวด้านก้อยชี้ไปคนละทาง แต่ถ้าเหรียญของท่านมีลักษณะของพระเศียร ขวางพระเศียรตรง เหรียญของท่านจากราคา1 บาท ก็จะเป็น 1,000 บาท ลองหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วหมุนดูสิครับ ท่านใด ที่มีเหรียญเก็บไว้จำนวนมากๆเหรียญ ราคา 1,000 บาทอาจอยู่ที่คุณ ไม่ว่าปีพ.ศ.ไหนก็รับ เหรียญสภาพ UNC รับสูงสุด 1,000 บาท สังเกตง่ายๆ จับเหรียญให้ตรง แล้วหมุน ดูว่าด้านหัวด้านก้อย ชี้ไป ทิศทางเดียวกันหรือแบบพระเศียรขวาง ก็มีราคา รับทุกปีพ.ศ.ไม่เฉพาะปี 2556 เหรียญพระเศียรเล็ก หรือพระเศียรใหญ่ก็รับ ขอให้มีลักษณะพระเศียร ขวาง และ พระเศียรตรง และสำหรับท่านใดที่มีแล้วอยากจะขาย ก็สามารถส่งวิดีโอ เข้ามาประเมินราคาได้ ซึ่งช่องทางการติดต่อจะอยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ เหรียญเดียวเราก็รับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ